วันนี้พี่ก็มาทานข้าวที่ Inthanin coffee ชั้น1 แกแล็คซี่พลาซ่าค่ะ ที่นี่นอกจากจะมีกาแฟอร่อยแล้วยังมีเบเกอรี่และอาหารอื่น ๆ ที่อร่อยอีกมากมายเลยค่ะ ขนมจีบซาลาเปา ครัวซองวัฟเฟิลขนมปังคอฟเฟิลหลากหลายไส้ทิมเบอร์ลิงที่นี่ก็มีนะคะ อันนี้เป็นรายการของทิมเบอร์ลิงในวันนี้ค่ะ น้ำส้มคั้นของที่นี่เป็นน้ำส้มคั้นสด เมนูโซดาหรือว่าน้ำมะพร้าวปั่นก็มี อาหารที่นี่รสชาติแซ่บมาก จานนี้เป็นยำไข่เยี่ยวม้าคอหมูย่างในดวงใจของพี่ อันนี้คือยำแซลมอนปลาร้าค่ะ ที่นี่เขาก็จะมีโปรโมชั่นประจำเดือนทุก ๆ เดือนเลยนะคะ ทุกคนสามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆ จากเพจของทางร้านได้เลยค่ะ ต้มแซ่บบอกเลยว่าแซ่บถึงใจมากตำไทยไข่เค็มแบบจัดเต็ม ถ้าพูดถึงความแซ่บของอาหารร้านนี้ก็ให้ภาพเล่าเรื่องเลยค่ะ บอกแล้วว่ามันแซ่บมาก จะจานไหนจะจานไหนก็อร่อยแซ่บถึงใจ พี่อะค่ะยกให้คอหมูย่างเป็นจานโปรดของพี่และอยากแนะนำให้ทุกคนได้ชิมยำแซลมอนปลาร้าถูกใจผู้ที่มีปลาร้าในสายเลือดอย่างพี่ จานนี้ไข่เค็มเต็มจานแบบไม่หวง ขอแนะนำเหลาเย็นตาโฟรสเด็ด ที่กินทีไรถูกใจทุกทีเลยค่ะ ให้ทุกมื้อเป็นมื้อพิเศษสำหรับคุณ ร้าน Inthanin coffee ตั้งอยู่ที่ชั้น1แกแล็คซี่พลาซ่า เปิดบริการ 24 ชั่วโมง มีบริการจัดส่งและมีค่าจัดส่งตามระยะทางนะคะ ร้านนี้มีมากกว่ากาแฟที่อร่อยค่ะ